ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะในช่อง FAROSE Channel ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเราหายจาก YouTube ไปแบบโอ้โห น่าจะแบบเกินครึ่งปีอะทุกคน เราไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่าหมด passion ในการทำคลิปก็คือไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงอะทุกคนก็เลยแบบไม่ได้ทำก็เลยแบบพักไปเลยนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไม คลิปในช่องเรามันหายไปไหน ก็คือจะบอกว่าเราลบคลิปเองนะคะ ไม่ใช่แบบโดนแบนโดนอะไรนะคะ เราตั้งใจลบคลิปในช่องเราทั้งหมดเอง เพราะว่าเราอะอยากเริ่มต้นทำ YouTube ใหม่เว้ย ยังไงก็ฝากทุกคนแบบติดตามช่องเราด้วยนะกลับมาแล้วนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปแรกของการกลับมาทำ YouTube ของเราก็คือมีเรื่องให้เสียเงินเลยนะคะ ก็คือเราได้ไปติ่งอีกวงหนึ่งแล้วก็เป็นวงไทยวงแรกที่เรารู้สึกว่าเราติดตามแบบจริงจังนะคะ นั่นก็คือวง TRINITY นั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องเท้าความก่อนก็คือเรามาติ่ง TRINITY ได้ยังไงก็คือเราอะติดตามเติร์ดกับปอร์เช่มาตั้งแต่นางแบบอยู่กับมิกาเซ่แล้วเว้ยทุกคนก็คือ มันนานมากแล้วแบบประมาณ 5-6 ปีได้อะที่แบบติดตามพวกเขามาเติร์ดเนี่ยคือ main คนแรกเลยที่ทำให้เราเข้าสู่วงการติ่ง ซึ่งวงก็น่าจะแบบเดมาน่าจะปีหนึ่งได้มั้งทุกคนเราก็แบบไม่ได้ติดตามลึกขนาดนั้น ก็เลยไม่รู้รายละเอียดต่างๆนานาว่าเขาแบบอะไรยังไง แต่พอมาช่วงแบบ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราแบบตกหนักมากเราไล่ดูคลิปใน YouTube จนแบบตอนนี้ไม่มีคลิปอะไรจะให้ดูแล้วอะก็คือกลับไปตามย้อนดูอะไรแบบนี้พวกงานต่างๆ อีเวนต์ต่างๆของ TRINITY นะคะ ก็คือโดนตกหนักมาก แล้วยิ่งแบบปอร์เช่แบบนี้อ๋อ หล่อเท่มากทุกคน โอเคค่ะ เราก็พูดมาเยอะแล้วแล้วใจความของคลิปคืออะไร ก็คือวันนี้เราจะมาแกะอัลบั้มของ TRINITY นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะดูของข้างในไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมากอยากเห็นอัลบั้มแล้ว เราก็ซื้อมาทั้งหมด 3 อัลบั้มนะคะ เป็นของ TRINITY 2 ก็คืออัลบั้ม 559 นะคะ 2 อัลบั้มเนาะ เพราะว่ามี 2 เบอร์ แล้วก็อีกบั้มหนึ่งเป็นบั้มอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็ซื้อมาไม่รู้ซื้อมาทำไม รู้แค่ว่ามีการ์ด TRINITY ก็เลยซื้อมา รู้แค่นั้นเลยทุกคน แกะแล้วนะคะ Oh my god โอ้อัลบั้มแบบบางมากทุกคนไม่เหมือนอัลบั้มเลยอะ บางมาก นี่ไงอันที่สีแดงๆที่เราบอก เดี๋ยวเรามาแกะไอ้สีแดงนี่ก่อนเลยนะคะทุกคน แกะมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ ดีไซน์ก็สวยดีอยู่นะ แปลกดีอะ แกะแล้วนะคะทุกคน คือไม่รู้เลยว่าข้างในนี่แบบมีอะไรบ้างได้อะไรบ้าง แกะแล้วนะคะ อุ้ยกล่องแบบดีอะแข็งแรงทนทาน นี่ค่ะทุกคน ดูอะไรก่อนดีอะทุกคนของเยอะมากเลยอะเดี๋ยวขอวาง อันนี้คือ อะไรไม่รู้ อ๋อเป็นเหมือนสมุดโน้ตนะคะ ซึ่งไม่มีอะไรนะคะ นี่ทุกคน สีแดงแบบนี้ ต่อไป สติกเกอร์นะคะ ถามว่าใช้ไหมก็ไม่ค่ะ เพราะว่าไม่กล้าใช้ คือไม่เคยเอาของจากอัลบั้มออกมาใช้เลยทุกคน เพราะว่ากลัวมันแบบ สภาพแบบไม่ดีอะ กลัวมันพังนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นการ์ดเนาะ photocard ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวขอ พี่ปอเช่ นี่ใคร โอ้ยแจ็คกี้หล่อมาก oh my god OMG อาเติร์ดนะคะ เมนเราเอง พี่เจมนะคะ พี่เจมแบบแซ่บอะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นการ์ดแบบ trainee หรือเปล่า หรือศิลปิน แกะไงก่อนเนี่ย แกะแล้วนะ โอ้เป็นน้องผู้หญิงอะ
ไปเร็วๆเลยนะคะทุกคน โอ้ยงานดีอยู่เด้อ น่ารักอะหมดแล้วหรือเปล่า หมดยังทุกคน โอกาสเยอะมาก เอาน่าจะหมดแล้ว
ไปต่อค่ะ เป็นโปสการ์ด TRINITY ทุกคน วีฟสีแดงแบบสวยมาก อันนี้ก็ โอ้โห ถ่ายกับคู่กับพี่ปอเช่นะคะ สวยจริง เจมี่เจมชอบสีผมอะ แจ็คกี้นะคะ น้องน่ารักมาก เติร์ดค่ะ หมดแล้วอ๋อเดี๋ยวอันนี้มีแผ่นซีดีด้วยนะคะ จ้านจ้านจ้าน สีแดง ก็แผ่นซีดีปกติเลยค่ะ หมดแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอัลบั้มของ TRINITY กันเลยนะคะ มาแกะกันเลยนะคะ มาในถุงซองใสนะคะ อ่ะได้แล้ว โอ้ยเป็นโฮโลแกรมนะคะ น่าจะแบบไว้ใส่เอกสารได้เนาะ เรามาดูของอย่างแรกกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ต่างๆนานานะคะทุกคน แล้วก็ มีเข็มกลัดค่ะ เข็มกลัดอันนี้น่าจะได้ใช้เนาะ เพราะว่าซื้อกระเป๋าใส่แท่งไฟของ TRINITY มา แต่กระเป๋าเป็นแบบ กระเป๋าที่ไม่มีลวดลายอ่ะ น่าจะต้องเอาเข็มกลัดไปตกแต่งนะคะ อุ้ย ซองอะไรอ่ะ ทุกคนเอาจริงๆซองน่าจะแบบพิมพ์เป็นชื่อ TRINITY อะไรแบบนี้มันเหมือนซองขาวซองผ้าป่าทุกคน เอาจริงๆคือมันเหมือนซองผ้าป่าเกินไปน่าจะทำให้แบบมีลูกเล่นมากกว่านี้ อุ๊ยอุ๊ยเติร์ดค่ะทุกคน เอาอันนี้คือการ์ดสุ่มเหรอ อันนี้คือการ์ดสุ่มป่ะทุกคน เอาเราได้เติร์ดเฉยเลยอะ แล้วก็ได้แจ็คกี้ อุ๊ยอุ๊ยหล่อมากทุกคน เอาได้เมนแบบงงๆนะเนี่ย การ์ดใสของเจมี่เจมส์นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้โปสการ์ดของใครอะ เจมี่เจมส์หรือเปล่าทุกคน ช่วยดูหน่อย ไม่รู้ว่าของเจมี่เจมส์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เอาหมดแล้ว เหลือ photobook ทุกคนก็น่าจะแบบไปดูรีวิวกันหมดแล้วแหละ นี่559 559 นะคะ CD ถามว่าเปิดไหมก็ฟังใน YouTube เอา <laughs> เดี๋ยวให้เปิดแบบ ไปเร็วๆจึ๊ดๆๆๆๆ อ่ะ คนที่ติ่ง TRINITY น่าจะเห็นรูป ไปแล้วแหละ เพราะว่ามันออกมานานแล้วนะคะบั้มนี้ โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันบั้มที่2นะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเวอร์อะไรก็ไม่รู้จักชื่อเวอร์ด้วยซ้ำซื้อมาแบบ ไม่มีข้อมูลในหัวทุกคน get ปะ ก็คืออยากได้ก็ซื้อแค่นั้นเลย ดึงยากอะทุกคน นี่เลย เข็มกลัดเห็นไหมอะแล้วก็ มาอีกแล้วซองผ้าป่า <laughs> ซองผ้าป่า สติกเกอร์นะคะ อันนี้น่าจะได้ใช้แหละ ดูแล้ว เดี๋ยวดูใน photobook ก่อนแล้วค่อยไปลุ้นการ์ด วิแผ่นซีดีอันนี้สวยอะเป็นสีขาว คือชอบสีโทนนี้อยู่แล้ว เฮ้ย สวยมากทุกคน เดี๋ยวเราดูรูปก่อน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนไปเร็วๆเลยนะคะ <laughs> นี่ อ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวขอดูรูปเติร์ดนิดนึง เปิดมาเจอเลยอะ หล่อ โอ้โห เฮ้ยหล่อจริงอะ เดี๋ยวเรามาดูซองผ้าป่าของเราดีกว่านะคะ ว่าเราจะได้การ์ดใคร โปสการ์ดก่อน ขอดูโปสการ์ดก่อน เฮ้ย การ์ดอย่าเพิ่งออกมานะ ใครอะ แจ็คกี้ค่ะ โอ้ยโปสการ์ดไม่ได้ของเติร์ดเลยอะ อุ้ยแต่แจ็คกี้หล่อมาก มาดูการ์ดค่ะ การ์ดใส การ์ดใส เอ้าเจมี่เจมอีกแล้วฮัลโหล ก็ใส่ได้เจมี่เจมอีกแล้ว การ์ดนะคะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เติร์ด อ้าว การ์ดซ้ำเหรอเฮ้ยทุกคนได้การ์ดซ้ำเหรอ ซ้ำไหมอ่ะ อ้าวสรุปได้การ์ดซ้ำ โอ้ ไม่เป็นไรอีกใบหนึ่งนะคะ แจ็คกี้ เอ้ยแจ็คกี้ไม่ซ้ำ นี่ได้แจ็คกี้ไม่ซ้ำนะคะ หมดแล้วนะคะทุกคน ค่ะทุกคนเราก็ได้แกะอัลบั้มเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 3 อัลบั้มก็คือสรุปได้การ์ดเติร์ดซ้ำนะคะแล้วก็ได้แจ็คกี้มา 2 ใบซึ่งได้ไม่ซ้ำด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงของเราเนาะที่ได้ไม่ซ้ำเพราะว่าขี้เกียจไปหาแลกอะทุกคนค่ะยังไงก็ต้องขอฝากตัวกับทไวไลท์ด้วยนะคะ ก็คือ เราแบบโดนตกแบบเต็มตัวแล้วนะคะ เอาไว้ถ้าหมดโควิดแล้ว TRINITY มีงานอีเวนต์หรือว่าคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็เจอกันแน่นอนค่ะทุกคนไปแน่นอนค่ะ ค่ะทุกคนคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ก็คือกลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบถี่มาก เพราะว่ามีงานต้องทำนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย